ซึ่ง ปีนี้
งดงามและพร้อมเพรียงกันมากครับ
จะ ได้แสดงออกซึ่งวินัยสมาธิ
ชาวต่างชาติ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเลยครับ
และก็ความมุ่งมั่นนะครับสมตามเจตนารมณ์ของ
ภาพแบบนี้ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับ
ท่านประธาน ในการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระราชพิธีท่านพลเรือเอกวิจิตรฝึกซ้อมและก็ควบคุมเนี่ยก็จะได้ดำเนินการและก็ฝึกกำลังพลทุกนายให้
ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับ เป็นภาพที่สวยงามมากๆ
ใช้พายเป็นเรือเป็นนั่งเป็น
ต่อกันด้วยคลิปนี้ครับพี่ๆครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ อยู่ที่วัดอรุณครับ หลังจากชม เรือพระราชพิธีเสร็จแล้ว ตอนนี้
สำหรับท่านทรงที่ขณะนี้ยังอยู่ในพื้นที่บริเวณที่
ทหารมหาดเล็กครับโอ้โหงดงามมาก ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ หรือว่าง่ายๆเลยนะครับ วันนี้ มาที่วัดอรุณก็ได้เห็นที่วัดอรุณครับ
หรือแม้กระทั่งที่บริเวณวัดอรุณราชวรารามราชวรวิหารแห่งนี้
เข้มแข็ง งดงาม พร้อมเพรียงกันจริงๆครับ
การปฏิบัตินะครับในการรับรับส่งเสด็จนะครับเตรียมความพร้อมของทหารมหาดเล็กพระองค์
เดี๋ยวผมจะพาชมหลายๆจุดนะครับ
กองทหารเพียง
ทหารมหาดเล็ก
ดุริยางค์
เตรียมพร้อมที่จะส่งเสด็จนะครับ
เตรียมการในการฝึกหลังจากที่ทรง
จากจุดนี้เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ชมบริเวณด้านหน้าลานโพ
ซึ่งลำดับพิธีการ
งดงามมากๆครับ ไม่ได้เห็นกันง่ายๆเลยภาพบรรยากาศแบบนี้ครับ
อยู่ในช่วงการเตรียมการ
โชคดีมากๆที่มาวัดอรุณแล้วได้เห็นครับ นักท่องเที่ยวมุงดูกันเต็มเลยครับ ทางด้านลานโพคนเต็มเลยครับวันนี้ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศสวยๆ
และตามพิธีการ
แบบนี้ไปด้วยกันนะครับ
นะครับ ที่ว่าจะเป็นในการเสด็จพระดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งประทับ และรับด้วยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค หรือแม้กระทั่งการเสด็จพระดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคและแต่เสด็จกลับนั้น กองทัพเรือ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเตรียมการสำหรับเตรียมรับและส่งเสด็จในลักษณะที่เป็นแนวทางเดียวกันนั่นคือ ในช่วงที่ กระทรวงเสด็จนะครับพระราชดำเนิน ยังที่ท่าวัดทะเลนะครับ ขบวนรถยนต์พระที่นั่งก็จะที่รักษาชะลอ รอการเสด็จในกรณีที่พระองค์นั้นไม่สามารถในการที่จะถวาย พระราช ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเป็นราชพาหนะในการเสด็จได้ ฉะนั้นก็จะมีการตั้งขบวนเสด็จโดยรถยนต์ไว้ที่ต้นท่า เมื่อยาตราขบวนมาที่วัดอรุณราชวรหากมีพระประสงค์ ที่จะเสด็จพระดำเนินโดยขบวนเรือพระราชพิธีไปยังท่า
โอ้โห ตรงนี้สวยจริงๆครับฉากหลัง
ราชวรดิตนะครับและในขณะเดียวกันนั้นนะครับตามกำหนดการพระพิธีทรงเสด็จพระดำเนินโดยรถยนต์
เป็นโบสถ์น้อย โอ้โห พร้อมเพรียงกันมาก
ก็จะมีการเตรียม
สวยมากๆเลยครับ
ขบวน รถยนต์พระที่นั่ง
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายใกล้ๆให้ได้ชมเลยนะครับ
อยู่บนฝั่ง ซึ่งทางปฏิบัติของกองทัพเรือก็จะมีการเตรียมความพร้อมของขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นเดียวกันครับ ขณะนี้ เรือตับสุดท้ายของขบวนเรือ นะครับได้ผ่านพ้นบริเวณหน้ากองบัญชาการกองทัพเรือนะครับ ผู้ควบคุมผู้ควบคุมจุดควบคุม ป้อมวิชัยประสิทธิ์นะครับ จะสั่ง เรือพระที่นั่ง อเนกชาติภุชงค์และเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุวรรณรัชกาลที่เก้า
นี่เลยครับ มาถ่ายใกล้ๆเลย โอ้ งดงามจริงๆ ได้เห็นใกล้ๆเลย ไม่มีโอกาสได้เห็นง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ โอ้ นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเลยครับ ทางด้านนู้นนะครับ มี มี เอ่อ เตรียมส่งเสด็จนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายบริเวณนู้นให้ดูด้วย โอ้โห งดงามจริงๆครับ อากาศก็ไม่ร้อนด้วยวันนี้นะ ช่วงเย็นๆ หลังจากที่ฝนตกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปด้านหน้ากันครับ
การอัญเชิญเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เข้าเทียบด้านใน
มุมนี้ก็สวยครับ
นะครับ
โอ้โห
และหลังจากนั้นก็จะอัญเชิญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เข้าเทียบทางด้านกลับขวาของเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ครับ
สวยจริงๆงดงามมากๆเลย ทางนู้นคน
รับเสด็จพระองค์ท่านหากมีความประสงค์ที่จะเสด็จพระดำเนินกลับโดยทางเรือพระราชพิธีหรือขบวนพระยุหยาตราทางชลมารคครับ
ก็ ถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับ
ส่วนในเรือ แตงโมก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเข้าเทียบท่ายายเผือกนะครับเพื่อที่จะเตรียมรับผู้บัญชาการทหารเรือในการที่จะมีการยาตราขบวนในช่วงของการกลับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมของ คณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระราชพิธีของกองทัพเรือครับ โอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
ส่วนคนที่ ดูเรือก็ยังดูอยู่นะครับ
ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เรือพระที่นั่งก็ยังคงจอดอยู่
รัฐบาลนะครับได้มอบหมายให้กองทัพเรือ
เทียบท่าอยู่นะครับ
จัดเตรียมขบวนเรือพระราชพิธีในการถวายการรับเสด็จในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระกุศล
โหนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่ปักหลัก ยืนถ่ายรูปเลย
ถวายพระปกฐินณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับงานพระราชพิธี
กับในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อย
วันจริงนี่เข้ามาแบบนี้ไม่ได้ด้วย
หกสิบเจ็ดครับ
นี่เป็นการซ้อมใหญ่นะครั้งที่หนึ่งนะครับ
กองทัพเรือเนี่ยได้ดำเนินการจัดเตรียมในด้านของกำลังพล
เราก็สามารถที่จะถ่ายได้นะครับ
โดยได้ใช้กำลังพลของกองทัพเรือทั้งสิ้นจำนวนสองพันสองร้อยนายจากสามสิบเจ็ดหน่วยงานพื้นที่ต่างๆของกองทัพเรือ
โอ้โหเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับ นู้นนะครับชายชาวต่างชาติถ่ายรูปใหญ่เลย เป็นภาพที่สวยงามครับ
พร้อมกันนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือ
แล้วอยู่ภายในวัดอรุณด้วย
จากในส่วนของกรมศิลปากรในเรื่องของการจัดเตรียมความพร้อมเรือพระราชพิธีทั้ง ห้าสิบสอง ลำนะครับซึ่งกรมศิลปากรก็ได้ร่วมกับอู่ทหารเรือธนบุรีในการที่จะดำเนินการซ่อมปรับปรุงครับแล้วก็ ดูแลตกแต่งเรือพระราชพิธีให้มีความพร้อมโดยได้มีการประกอบพิธีอัญเชิญเรือลงน้ำนะครับในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นนะครับกองทัพเรือนะครับก็ได้ดำเนินการฝึกกำลังพลฝีพายตามขั้นตอนของการเตรียมกำลังพล กำลังพล สองพันสองร้อย นายนี้ต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเราใช้กำลังพลของกองทัพเรือทุกนายแล้วก็กำลังพลส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่ไม่ได้เคยสัมผัสน้ำในลักษณะของแม่น้ำลำคลอง เช่นนี้ ในจำนวน สองพันสองร้อย นายเนี่ยก็จะมีผู้ที่เคยจับพายและก็ถวายการปฏิบัติในการจัดขบวนเรือพระราชพิธีมาแล้วเนี่ยก็ประมาณ สองร้อย กว่าคนเท่านั้นเองครับที่เหลือคณะกรรมการฝ่ายฝึกซ้อมและก็ควบคุมเนี่ยก็จะได้ดำเนินการและก็ฝึกกำลังพลทุกนายให้ ใช้พายเป็นเรือเป็นนั่งเป็น ใช้ชีวิตอยู่กับเรือตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับจนถึงวันนี้นะครับก็กว่า เจ็ด เดือนนะครับแล้วเราก็ได้ผ่านการฝึกซ้อมย่อยมาแล้ว สิบ ครั้ง ในปีนี้กำลังพลทุกนาย
ตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งครับโอ้โห
ได้แสดงออกถึงซึ่งวินัยสมาธิ
งดงามจริงๆ
และก็ความมุ่งมั่น
พร้อมเพรียงกันด้วย
สมตามเจตนารมณ์ของ
เป็นภาพที่หาชมไม่ได้นะครับภาพบรรยากาศแบบนี้
ท่านประธานคณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระราชพิธีท่านพลเรือเอกวิชิตจันทร์ประภาครับ
ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ไม่ได้มาเดินให้เราได้ชม
ท่านให้
ง่ายๆแบบนี้นะครับ
ให้พวกเรายึดถือ
โอ้ สวยจริงๆครับดูนักท่องเที่ยวถ่ายรูปสิครับ
ในเรื่องของการถือมั่นถือมั่นในการปฏิบัติครั้งนี้ก็คืออันดับแรกก็คือต้องมีสมาธิ ครับต้องมีสมาธินะครับต้องมีความอดทนแล้วก็มีสติในการพิจารณาพิจารณาด้วยความมุ่งมั่นครับ
เก็บเอาบรรยากาศ วันซ้อมใหญ่ครั้งที่หนึ่งที่วัดอรุณมาฝากพี่ๆ
ที่ภาพที่ออกมาก็
เอฟซี
จะที่ในขณะนี้ขณะนี้นะครับจะเป็นการ
นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จัดตำแหน่งเรือ ตามริ้วตามสายของขบวนพยุหยาตราทางชลมารคใหญ่ ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคใหญ่นี้นะครับเป็นไปตามที่ในสมัยของ ครับในการจัดริ้วขบวนเรือ